สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ คนแก่หัดเที่ยวนะครับ ก็เอารถเวฟ100นะครับ รถคันนี้ก็มีอายุประมาณ 18 19 ปีแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะเอามาแต่งนะครับ เอาไว้สำหรับออกทัวริงนะครับ ก็ มาติดชิวนะครับ แล้วก็ ใส่สปอตไลท์นะครับ แล้วก็มาติด rack หลังใส่กล่องนะครับ เอาไว้เดินทางไกลนะครับ นี่นะครับ ใส่กล่องนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องหลังนะครับสำหรับใส่ของนะครับ แล้วก็ ใส่ที่ จับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ติดสปอตไลท์นะครับแล้วก็ใส่ชิลนะครับสำหรับไว้บังลมเวลาเดินทางไกลนะครับ นี่แล้วก็ ติดสปอตไลท์นะครับ ติดสปอตไลท์ ไฟสีขาวนี่คือ ไฟต่ำนะครับ แล้วถ้าไฟสูง ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ ตัวนี้ผมจะเอาไว้ออกทัวริงนะครับ นี่นะครับ เอาไว้ออกทัวริงคันนี้ผมก็จะเอาไว้ออกทัวร์ เที่ยว ระยะทางไม่เกิน300กิโลนะครับผมจะใช้คันนี้เที่ยวนะครับ ระยะทางไม่เกิน300กิโลผมจะเอาคันนี้ไว้ออกเที่ยวนะครับ เป็น คนแก่หัดเที่ยวนะครับหัดเที่ยวตอนแก่ แล้วถ้าเกิด อยากไปไกลๆนะครับอยากไปไกลๆที่เกินกว่า300โลผมก็จะเอาคันนี้ไปครับ คันนี้นะครับ เป็นเวฟ 125i ตัวใหม่นะครับ All New นะครับ เวลาถ้าเกิดจะเดินทางไกลผมก็จะใช้คันนี้ไป นะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมติดสปอตไลท์นะครับของ OAK นะครับ คู่หน้านะครับ หนึ่งคู่ด้านบนนะครับแล้วก็คู่ล่างนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งคู่เป็น2คู่นะครับเป็นมินิสปอตไลท์ คู่ละ40วัตต์ข้างละ20วัตต์นะครับ แล้วผมก็มาติดตัวจับโทรศัพท์ของ Motowolf นะครับ2ตัว เป็นของแท้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็น USB 3.0 แอมป์นะครับเป็นตัวชาร์จเร็ว ส่วนอันนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดสปอตไลท์นะครับ2ชุด นะครับ นะครับที่ ผมแต่งเอาไว้เดินทางไกลนะครับแล้วก็ใส่ชิวกันลมนะครับเป็นอะคริลิกนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นอะคริลิกเอาไว้ลดแรงต้านทานลมนะครับเวลาเดินทางไกล นะครับแล้วผมก็มาเปลี่ยนสเตอร์หน้า15ฟันหลัง37ผมก็มาเปลี่ยนเป็น14 37นะครับรู้สึกมันจะปี๊ดปาดขึ้นนะครับ ล่าสุดผมก็มาติด กล่องนะครับพร้อม rack นะครับเป็นกล่องของแคทนะครับ ตัวนี้46ลิตรนะครับ46ลิตรมีความจุก็ใช้ได้เลยนะครับไว้เดินทางไกล นี่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไฟสูงทั้งคู่เลยครับ ผมจะเปิดเป็นไฟสูงทั้งคู่เลยนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นไฟสูงทั้งคู่เลยนะครับเป็นไฟสีเหลือง แล้วถ้าเป็นไฟต่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นไฟต่ำ นะครับ ก็ ผมก็จัดไว้2คันนะครับเพราะชอบเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเกิน300กิโลผมก็จะเอาคันนี้ไป นะครับออกเที่ยวแต่ถ้าอยู่ประมาณไม่เกิน300กิโล เที่ยวอยู่แถวนี้นะครับ ผมก็จะเอาเวฟร้อยไปครับ ถ้ามีเพื่อนท่านใดแนะนำนะครับมีอะไรแนะนำว่าผมควรจะแต่งอันไหนเพิ่มก็ช่วยแนะนำผมหน่อยครับ ครับเพื่อนๆในกลุ่มครับสวัสดีครับ